ฮัลโหล
วันนี้เราจะเดินทางไป Sapporo
เที่ยวบินที่ที่บิน
ผู้นำทริปของเราวันนี้คือ
สุพิชา
คุณสุพิชชี่
Say hi Say hi Hi ไปแล้วค่ะ
อ่ะ
ยังไม่มีสปอนเซอร์เราจะไม่ได้
วันนี้เราเดินทางโดย Air Asia X เที่ยวบิน
แนะนำ
เอ็กซ์ เจ หกสองศูนย์ จะออกเดินทางจากดอนเมืองสู่สนามบิน new chitose
ฮัลโหล วันนี้เราจะไป Sapporo
นี้เราถึงสนามบิน new chitose เรียบร้อย ดูความใส่ใจของพนักงานนะครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็ปล่อยให้กระแทก มาถึงที่นี่เราก็ต้องมาทักทายกับน้องม่อน ม่อนน้องม่อนนะครับน้องม่อน
Do you wanna know? ฮัลโหล วันนี้เรามา Sapporo นะคะ เป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสี แล้วมันเป็นช่วงที่เป็นฮาโลวีน festival ฮาโลวีนพอดีนะ ก็เลยแต่ละที่สนามบินที่ airport ชิโตเซะก็จะมีธีมฮาโลวีนให้เราดู
วันนี้เป็นวันฮาโลวีน แล้วก็เป็น birthday ตุ๊ปปี้ของป้า Happy birthday to you
มี
เด็กโชคดีได้มาฉลองวันเกิดที่ญี่ปุ่นเกือบทุกปีเลยช่วงนี้
กี่ปีแล้วฉลองวันเกิดที่ญี่ปุ่น สามปีแล้วมั้ง เนาะ
สามปีแล้ว ฉลองวันเกิดที่ญี่ปุ่นสามปีแล้ว
อ๋อนี่ไงห้องน้ำที่เข้า
สำหรับคนที่ขี้เกียจถือของเวลามาเที่ยวเนี่ย เก็บไว้มาซื้อตอนจะบินกลับก็ได้นะ เขาว่ามันอร่อยใช่ไหมเด็ก
ใช่ค่ะ
เด็กก็ต้องลองหน่อย
เป็นยังไง
มันคืออะไรเมนูนี้
มันคือ potato ราดช็อกโกแลตแล้วก็มี sour cream
อือหืออ่ะลองชิมดิเป็นไงบ้าง สุโค่ยไหม
sour cream อร่อย
อืม อือหือเสียงดังกรวบเลย
มันอร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยแบบแปลกๆอร่อยได้ยังไงก็ไม่รู้
อร่อยแบบแปลกๆอ่ะ
ฟ้าเนี่ยจะวันเกิดน้องครีมจะซื้อขนม
เอาอะไร
จ้า
อันไหน
ไม่เอาไหน
มันน่ารักนะ
วันเกิดน้องครีมน้องครีมเลือก
อ่าเดี๋ยวแม่ซื้อให้
นี่ชิมเลยนี่
อุ้ยอันนี้อันนี้เป็นลูกเล็ก
นี่ชิมดีด้วย นี่
ๆน่ารัก น้องครีมเอาไหนลูก
อ่า โกโก้ช็อกโก้
ここはチョコ一つ。はい、ありがとうございます。にひゃくきゅうじゅうえんです。ありがとうございます。
ไอ ไอซ์ เรกูลา อ่าลา โต อ่าช็อกโกแลต อ่าไอซ์ไอซ์ เรกูลา
Sapporo ฝนตก เลยยังอยู่ในสนามบินจัด ฉลองวันเกิด
วันนั้นไปฉลองที่ไหนนะสวนสาธารณะ
ส่วน
สวนอุเอโนะ
อูเอโนะ
อ่า อันนั้นเป็นเป็นเป็นหมีแพนด้า
ปีที่แล้วฉลองที่โอตารุ
อ้าวมัม
ชิมก่อนชิม
Happy birthday to you ต้องเอาเทียนมาปักด้วย
ให้มันจะถึงนะ สองมือ
อืม
เป็นเบเกอรี่ของร้อย อ่ะน้องชิมชิมชิม
อันนี้ก็เป็นอะไรนะ number one number one แหวกแล้วนะ
ใช้ไส้ชาเขียว อ่ะ
ไม่มีทิชชู่ด้วย
ป้อนปลาด้วยให้ปลาชิม เอาตรงไส้ให้ปลาด้วยนะ กินขนมปังปลา
นี่
โอ้ยเหนียว
เหนียว <laughs>
มีทิชชู่ไหมเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
มันนุ่มนะมันไม่เหนียวหรอก
อืมอร่อย
Number two เหรอ Number two
อัน number one
สำหรับคนที่มีการ์ดอยู่แล้วก็เติมเงินเอา
Well, where can I buy the Kitaka card?
นี่เราซื้อการ์ดใหม่เลยใช่ไหม
คิตากะใช่ไหม
ใช่สิคะเราไม่มีเลยเนี่ย
อืม
เพราะว่าเราคืนไปหมดแล้วทุกปีที่เวลาเรามาเรากิน
アイシーカードご利用のお客様にご案内いたします。アイシーカードご利用エリアは、
มัน มันต้องสองพันใช่ไหมลูก
小樽、岩見沢、苫小牧 までとなっております。
Purchase amount insert amount.
エリア外ご利用のお客様は、あらかじめ
อืม อ๋อนี่ไง
全区間の乗車券をお買い求めの上、ご利用くださいませ。
ได้การ์ดแล้ว อ๋อสบายซื้อง่ายๆ มันจะเป็นมัดจำห้าร้อยเหรอ
มาจำมามาจำห้าร้อยใช้ได้พันห้า
อืม เราซื้อสองพันอ่า
ก็
เราได้การ์ดแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี Sapporo หรือว่า Sapporo Station เดี๋ยวเราจะไปโรงแรม เราเลือกที่จะเดินไป เพราะว่าฝนหยุดแล้ว
เรางก
<laughs> ไม่อากาศมันดีอ่ะ
อากาศดี สิบกว่าองศากำลังสบายสบาย
หิวแล้ว
ตก Sapporo ทีวีทาวเวอร์ แท็กซี่ญี่ปุ่นเขาจะเปิดประตูรอไว้เลย เวลาขึ้นมันจะปิดเอง อ่า เดินมาถึงห้างพาโก้ แล้วก็มาทักทายเจ้าสิงโตตัวนี้ วันนี้ปิดถนน เดี๋ยวมีงานฮาโลวีน นี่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 
ฮาโลวีน
ไปดิรีบไปเก็บของ แล้วก็มาตรงนี้ ไม่ต้องแต่งก็น่ากลัวอยู่แล้ว ใช่ไหม
ใช่เหรอ
เราไม่ต้องแต่งฮาโลวีน
ป๊าป๊าเหรออะไร
ไม่ต้องแต่งก็น่ากลัวอยู่แล้ว
ไม่
แล้วเราก็เดินมาถึงป้ายในตำนาน ป้ายตะลุงกระดกเบียร์
เรียกไม่ถูก
ที่คุณแม่กุ้งมองเห็นในระยะ ครึ่งกิโล นิกะ
โลหนึ่งเลย
<laughs>
โล จาก
นิกะ
เจอยังลูกยัง ถึงยังคะ ห้าร้อยเมตร โอ้โห
เค เอฟ ซี ข้างใต้นี้ก็จะเป็นทางเดินช้อปปิ้งโอทาว ถ้าฝนตกเราก็จะลงไปเดินข้างล่าง
ฝนตกแล้วมาก ปล่อยปล่อย
ตามทางเดิน ตู้ๆแบบนี้เขาจะไว้ใส่หินไว้โรยตอนหิมะตก กันลื่น ในที่สุดเราก็เดินมาถึงโรงแรม โฮเทลเน็ต ตรงนี้ อากาศประมาณสิบห้าองศา ก็เย็นกำลังสบายๆ เอ๋ เราจะเดินไปไหนกัน
ไปร้านบุฟเฟ่
นันดะ
นั่นดะ
นี่ดูมาตรฐานความปลอดภัยของคนญี่ปุ่นนะครับ การทำงาน ของเราอ่ะวางกลวยตัวเดียว
อยาก
<laughs>
เอ้ย
อ่า เรามาถึงแล้วไซเบอร์ซิตี้ ซึ่งเราจะมา กินบุฟเฟ่ ปิงปิงนี่ไงข้างนี้เต็มเลยทาง อ่า
Three course choice, one hundred minutes, eighty minutes, seventy minutes. Seventy minutes. Yeah, okay. Two people. No alcohol? No, no, okay. It's by
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบเยนสำหรับสี่คน
สำหรับสี่คน
เป็นแบบ
ต้องใส่สองอัน ต้องใส่สอง
เจ็ดสิบนาที
ใส่
ตัวนี้ซุปมันกุ้งน้ำข้นไก่อบโสมสมุนไพรแล้วก็เป็นกุ้งราดซอสนะคะ ตัวนี้คือจะเป็น service ของทางร้านค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาลูกค้าเดินดูรายอาหารนะคะ
ครับผม อืม
สายพันธุ์ค่ะเป็นหมูแนะนำของทางฮอกไกโดค่ะ
อันนี้เนาะ
แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อวากิวแล้วก็เป็นลิ้นวัวหอยนางรมคือแนะนำให้ลูกค้าย่างจะดีกว่าค่ะ ก็คือเอาด้านเรียบลงไปย่างอะค่ะจะทำให้สุกง่ายขึ้น
喜欢的杯子还是
กุ้งนี่ก็ยังไม่สุกนะคะลูกค้า
它就被挤出来了。
ค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อซาลอนสเต็กค่ะ เป็นเนื้อสันนอกค่ะ เป็นเนื้อแนะนำของทางร้านเลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นโซนสลัดนะคะ แล้วก็ปูค่ะปูของทางร้านเรามีทั้งหมดห้าสายพันธุ์ด้วยกันทุกอย่างต้มสุกเรียบร้อยแล้วอะแล้วลูกค้าก็แค่นำไปอุ่นที่เตาสักหนึ่งถึงสองนาทีก็ทานได้เลยตู้เย็นนะคะก็จะเป็นซอสครีมค่ะ
放着马来西亚纸的就是
วิธีการทำก็คือจะแปะอยู่ที่ด้านหน้าตู้อะค่ะ ก็คือจะมีสี่รสด้วยกันลูกค้าเลือกรสที่ชอบมาก่อนข้างล่างถ้วยค่ะ
อืม
จะมีสติกเกอร์อยู่ ลูกค้าก็แค่แกะสติกเกอร์ออกก่อนแล้วก็นำไปใส่ที่เครื่องกดปุ่มที่สองอะค่ะหนึ่งถ้วยก็จะได้หนึ่งคนพอดีเลย
อ๋อไปวาง
ค่ะ แล้วก็ซูชินะคะทางด้านนี้ค่ะ ที่อยู่ในจานอย่างนี้ลูกค้าต้องหยิบเป็นเซตเท่านั้นนะคะ ส่วนที่อยู่ในถาดอย่างนี้ลูกค้าก็เลือกหยิบเป็นคำๆได้เลย
ในที่สุดเราก็ได้มาลองบุฟเฟ่ขาปูยักษ์อืมมีทั้งหอยทั้งปูทั้งกุ้งตัวใหญ่ๆเนื้อหมูซูชิกุ้งจะกินกันไหวหรือไม่อยากกินตัวอย่างนี้
ไหนอ่ะเนี่ย อย่าจิ้มเนาะ
กระดึงกระดึงอยู่เลย
อย่าไปทำมัน
ใหญ่มากบ๊ายบายนันดะ
อ่าห้องนี้ห้องคิว
ห้องนี้เตียงคู่ห้องนอนของเรา
โอเคเลยนะ
อันนี้ห้องนอนของคลิมี่กับคุณโกโก้ ห้องน้ำกระจิตลิฟ
นี่เขาแยกห้องน้ำห้องอาบน้ำกับเขาแยกห้องอาบน้ำกับห้อง
ใช่ ห้องอาบน้ำโอ้โหมีอ่างด้วยโรงแรมใช้ได้เลยนะก็โอเคอยู่
อืมอืม
โฮเทลเน็ตห้องอันนี้เป็นห้องเตียงเดี่ยวเตียงใหญ่
อ๋ออันนี้
ก็โอเคห้องน่ารักดี
อันนี้เหมือนกันห้องน้ำมีแยกส่วน
อันนี้วิวหลังคาวัด
มีกระจกให้มีไม้แขวนแล้วก็มีที่รีดผ้าหน่อย
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องอาบน้ำนี่มาตรฐานญี่ปุ่นก็ต้องอย่างนี้มีอ่างเล็กๆอัตโนมัติ
ห้องอึ